สีผมอยู่กับผมNKN Chanel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Goat Simulator นั่นเอง เปิดตัวอย่างอลังการนานเวอร์เลยเฮียเฮีย โอเคเกมนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นนะครับผมก็มาเล่นเกมอันนี้คลายเครียดมันทำให้กูเครียดยิ่งใหญ่วะ เฮ้ย กูเครียดยิ่งใหญ่มากกว่า ขอโทษ ขอโทษนะครับผม ขอโทษจริงๆครับก็ คลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ ก็มาเล่นเกมนี้คลายเครียดนะครับคลายเครียดนะครับผม นี่ ห่างหายกันไปนานคิดถึงกันไหมครับผม ก็มาเมืองสองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรทำจริงๆครับเดี๋ยวผมจะไปตีเอ๊ะเงินเงิน เงินเหรอ เงินครับเงิน กูเจอเงินครับ กูเจอเงินเหี้ย เดี๋ยวเป็นตัวแพะ ธรรมดาดีกว่าแล้วเงินโอ้โห นี่ครับนี่คือการฟิปเงินให้ตั้งแต่มันล้มไปแล้วครับผม ฟิปเงินให้ตั้งครับผม ไปซื้อหมวกหัวร้านหมวกของตรงนี้พอดีเลย ครับจะไปซื้อหมวกนะครับ สวัสดีครับไอ้เหี้ยลิ้นกูยาวโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ แต่ถ้าแม่ค้าครับผมขอซื้อหมวกหน่อยครับเอาเงินมาให้เลย เอาเงินไปแดกครับเอาเงินไปแดกครับ เงิน เงินมึงติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค ผมจะเอาหมวกไหนดี นี่หมวกนี้กันเอาหมวกนี้ โอเค นี่ครับคือหมวกกันน็อกที่ใส่วิ่งจักรยาน ปั่นจักรยานครับผม ไปเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยนักเลง โอ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ เนี่ย ก็จะไปโรงเรียนเลยนะครับผมไปโรงเรียน Holy shit โอเคไปอันนั้น เชื่อโอ้ เหี้ย โอ้ เหี้ยกูเผลอกูดิโอ้โห ไปสวนสนุกก็ได้วะ นี่ ถามว่าผมเป็นเพื่อนฮันเตอร์ใช่ไหมครับ ว่าบอกนะผมฮันเตอร์ไม่มีเน็ตนะครับ สายเน็ตขาดก็เลยไม่ได้ถ่ายทำรายการนะครับผม ก็ 1 สัปดาห์นะที่ฮันเตอร์ยังไม่ได้ถ่ายอะครับ ไอ้เหี้ย มาคนขี่มา คน คน โอเค ขี่เสร็จ โอเค ขี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็จะไปเล่นอันนี้เลยนะครับ โย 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 โย่ What to play game ผมจะเล่น ผมจะเล่น โอ้ นี่มันสวนสนุก ผมจะเล่น โอ้ ได้เล่นแล้ว ว้าว ไปดีกว่า มือเหมืองเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไปแล้ว มันเงาอะไรตรงนี้ครับ นี่ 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 การล็อก ตื้อ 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 โคตรโหด ก็บอกไปแล้วไม่มีอะไรทำแล้วครับผม กูก็บอกไปแล้วไง นี่ผมจะสอนตีลังกานะครับ ตีลังกา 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 ตีลังกาจ้ะพี่ ตีลังกา ยังไม่ตีครับผม ยังไม่ตีนะครับผม ยังไม่ตีครับผม ตีไปแล้วนะผม นี่ตีลังกาครับผม นี่เสร็จแล้วครับ มึงจะเหินไปหาไม่ได้นี่เหี้ย ดิ้งดึง เหี้ย เออ โอเค ตรงนี้ กูขี้เกียจรู้ว่ะ กูเปลี่ยนเป็นแพะตัวนี้ดีกว่า ใครเรียกว่าปลาวาฬกูตบมาฮะ ใครเรียกว่าปลาวาฬกูตบมา อันนี้เขาเรียกว่าแพะ แพะยักษ์ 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 ผมเปลี่ยนเป็นแพะอะไรดี แพะอันนี้ไม่เอา แพะอะไรดี แพะตัวเหม็น ไม่เอา แพะกล้ามเนื้อ ครับ โอเค เตรียมตัวชาวร็อกได้เลยนะครับผม ชาวร็อก นี่แหละเต้นบีบอยครับผม โย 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 what's up man โย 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 ขากูจะหักแล้ว เหี้ย เหี้ย หยุดเถอะ เหนื่อย ไปจ้า นี่ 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 มาถึงแล้ว เย้ ไปโรงเรียนกันดีกว่าครับผม ไม่ใช่โรงเรียนอันนี้นะ โรงเรียน Goat Simulator นั่นแหละ กูจะ เฮ้ย ไปโรงเรียนนะผม รอนานนะผม โอ้ย วันนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับผม ก็จะลงคลิปตอนไหนก็ได้เพราะกูว่างไงไอ้เหี้ย ไอ้มีโคตรคำหยาบคายเลย เฮ้ย กูรู้ละ กูจะไปเอา เป็นเหี้ยอะไรกัน เป็นเหี้ยอะไรกัน ไปเว้ย นี่ชุดเต้นบีบอยครับผม เอาหน้ากากครับ นี่ นี่ โคตรเท่ สไปเดอร์แมนเลย สไปเดอร์แมนเหี้ยเลย ยังไม่เรียกสไปเดอร์แมนเลย เนี่ย เจอหน้ากาก แล้วก็จะเลีย เลียหน้ากาก อ่ะ หน้ากากเฮ้ย อะไรดิโลกพ่อ เลีย เลีย โอเค ใส่หน้ากากเรียบร้อย ผมเป็นแพะสไปเดอร์แมนเปล่า ไม่เอา แพะ แพะ แพะอะไรดี แพะดำขาวแล้วกันนะ ใครเรียกเพนกวินกูตบนะฮะ นี่แพะดำขาวนะ โคตรโหดเลยครับผม แพะดำขาว แพะดำขาวโคตรโหด ไอ้เหี้ย กูขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไป อาจจะมีเสียงดังก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไอ้เหี้ย ก็การอัปโหลดไม่สะดวกต่อการชุดเนี่ย อู้ อะไรเนี่ย ปรุงน้ำยาแล้วก็อ่านหนังสือโคตรกวนตีน แต่มันเนี่ย เขาเรียก โอ้ย อีโว้ย เหี้ย อีเหี้ย เอาผ่ากูเลยดิ เอาผ่ากู อ้ว กูโดนผ่าละ กูเล่นเหี้ยไปเลย เป็นโคตรปัญญาอ่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ก็นึกว่าแพะทองคำ ผมจะมา Flip Bottle Challenge Flip Bottle Challenge Flip Bottle Challenge ฟึบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตั้งหรือเปล่านะผม ไม่ตั้งนะครับผม นี่ผมจะ Flip Bottle Challenge ของแท้ ฟลิปดีครับ ฟลิปไม่ตั้งครับผม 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 กูยอมรับเลยเหี้ย ฟลิปไม่ตั้งเลยเหี้ย ครับ ก็สำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ได้ข้างล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ